กบฏชาวนาที่ถือกันว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติจีนที่มีกบฏชาวนามากมายหลากหลายมาโดยตลอดกบฏชาวนาที่ยิ่งใหญ่นี้มีชื่อว่าไท่ผิงเทียนกัว กบฏชาวนาครั้งนี้มีลักษณะพิเศษที่แตกต่างไปจากกบฏชาวนาอื่นๆหลายประการ ไม่เฉพาะผู้นำคือหงซิ่วฉวนซึ่งเป็นชาวแคระเท่านั้น หากยังมีศรัทธายึดมั่นในศาสนาคริสต์ประกาศตนนับถือพระเจ้าอย่างชาวตะวันตกซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ยิ่งไปกว่านี้หงซิ่วฉวนเชื่อมั่นว่าตนได้รับมอบภารกิจศักดิ์สิทธิ์จากพระเจ้า หงซิ่วฉวนเป็นลูกชาวนาเกิดในหมู่บ้านกวานลู่ผู้อำเภอหวาเซียนในมณฑลกวางตงปีคริสตศักราช 1813 พออายุได้ 6 ขวบก็เรียนหนังสือไปด้วยช่วยพ่อแม่ทำนาไปด้วยเมื่ออายุได้ 18 ปีก็ได้เป็นครูประจำหมู่บ้าน ในปีคริสตศักราช 1835 เมื่ออายุได้ 21 ปีได้ไปสอบไล่ที่กวางโจวซึ่งถ้าสอบได้ก็จะได้เป็นซิ่วไฉ แต่หงซิ่วฉวนสอบตกต่อมาในปีคริสตศักราช 1837 ได้ไปสอบที่กวางโจวอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ปรากฏว่าสอบตกอีกเช่นเคย ระยะนั้นเป็นเวลาก่อนเกิดสงครามฝิ่นเพียงแค่ 3-4 ปีขณะที่หงซิ่วฉวนเดินไปตามถนนสายต่างๆในกวางโจวด้วยความสิ้นหวังเพราะสอบไล่ตก บังเอิญพบนักเทศชาวตะวันตกคนหนึ่งซึ่งกำลังเผยแพร่คำสอนศาสนาคริสต์ หงซิ่วฉวนได้รับแจกหนังสือจากชาวตะวันตกผู้นี้เล่มหนึ่งสุนทรกถาเพื่อปลุกเร้ายุคสมัยเขียนโดยเหลียงอาฝาชาวจีนผู้ช่วยของโรเบิร์ตมอริสันมิชชันนารีชาวอังกฤษนิกายโปรเตสแตนต์คนแรกที่เดินทางมาจีนหงซิ่วฉวนรับหนังสือมาแล้วก็ถือติดมือมาถึงบ้านในหัวเซียนไม่ได้สนใจอย่างจริงจังเพียงแต่พลิกผ่านตาแล้วทิ้งไว้บนหิ้งปีต่อมาหงซิ่วฉวนไปสอบไล่ที่กวางโจวอีกซึ่งก็ตกอีกเป็นครั้งที่ 3 ผลจากการสอบตกครั้งนี้คงจะกระทบกระเทือนจิตใจของหงซิ่วฉวนเป็นอย่างมากถึงกับล้มพับต้องว่าจ้างให้คนงานรับจ้างหามมาส่งถึงบ้าน หงซิ่วฉวนล้มป่วยลงเป็นเวลาเดือนเศษจับไข้และเพ้อไม่ได้สติ ระหว่างที่เพ้อนั่นเองหงซิ่วฉวนก็ได้กล่าวคำประณามขงจื่อว่าปีศาจร้ายกำลังก่อความยุ่งยากร้ายแรงเพราะคำสอนของขงจื่อล้วนแล้วแต่เหลวไหลทั้งสิ้น หงซิ่วฉวนภายหลังสอบไล่ตกทั้งความคิดและจิตใจก็ได้ปฏิเสธคำสอนของขงจื่อมาโดยตลอดซึ่งก็คือปฏิเสธต่อระบบที่ไม่ยอมรับสติปัญญาความสามารถที่หงซิ่วฉวนมีอยู่ แต่ในขณะนั้นภายในความคิดจิตใจของหงซิ่วฉวนมีความขัดแย้งที่ไม่อาจแก้ไขได้2ประการคือ เขามีหน้าที่ที่จะต้องทำลายโลกเก่าที่ขงจื่อสร้างขณะเดียวกันเขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าไม่ว่าจะโดยญาณทัศนะใดๆ เขาจะมีอะไรมาแทนสิ่งที่เขาทำลายมันลงไปได้ หงซิ่วฉวนล้มป่วยครั้งนี้กินเวลาลงถึง 40 วัน แต่พอหายป่วยแล้วร่างกายและความคิดจิตใจของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าอัศจรรย์ หงซิ่วฉวนกลายมาเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นในตนเองอย่างแรงกล้า พร้อมที่จะเป็นผู้นำของคนทั้งหลาย เมื่อหงซิ่วฉวนอายุได้ 30 ปี ในปีคริสตศักราช 1843 มีญาติคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องมาหาหงซิ่วฉวนที่บ้าน พบหนังสือคำสอนศาสนาคริสต์ในหิ้งหนังสือที่หงซิ่วฉวนทิ้งไว้โดยบังเอิญ ญาติของหงคนนั้นเห็นแปลกดีก็เลยหยิบมาส่งให้หงซิ่วฉวนดู เมื่อหงซิ่วฉวนอ่านหนังสือนี้โดยละเอียดแล้ว ก็มาหวนนึกถึงญาณทัศนะของตนเมื่อตอนจับไข้จึงเกิดความกระจ่างขึ้น ชายชราสวมเสื้อคลุมสีดำที่ตนพบในฝันนั้นก็คือพระผู้เป็นเจ้านั่นเอง เมื่อหงซิ่วฉวนมีศรัทธาแก่กล้าในพระเจ้ายิ่งขึ้นทุกที ก็สามารถชักจูงให้ผู้อื่นเห็นคล้อยตามไปด้วย ต่อมาหงซิ่วฉวนก็ทำพิธีล้างบาปโดยการหลั่งน้ำรดศีรษะของกันและกัน ปาก็ท่องถ้อยคำทำนองสวดที่ว่า เมื่อชำระล้างบาปออกไปหมดสิ้นแล้ว เราก็สลัดของเก่าทิ้ง และรับของใหม่เข้ามาไว้แทน จากนั้นหงก็ก่อตั้งสมาคมนับถือพระเจ้า การตีความจากคำสอนศาสนาของหงซิ่วฉวนนี้ ถ้าแยกคำสอนที่เกี่ยวกับพระเจ้าออกไป เนื้อหาที่เหลืออยู่ก็คือคำเรียกร้องให้ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อกำจัดจักรพรรดิแมนจู ตลอดจนปีศาจร้าย ซึ่งได้แก่ผู้ที่สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชน เพื่อจุดมุ่งหมายปลายทางคือความเสมอภาค สมาคมนับถือพระเจ้า ถ้าถอดเสื้อคลุมทางศาสนาออกไป ก็คือองค์การจัดตั้งทางการเมืองที่มุ่งโค่นชนชั้นปกครองนั่นเอง แล้วยังมีอุดมการณ์ที่คัดค้านคำสอนขงจื่อถึงขนาดประณามอย่างไม่ยอมอยู่ร่วมโลกกันด้วย หงซิ่วฉวนแสดงความเป็นปฏิปักษ์ต่อขงจื่อโดยเปิดเผย ด้วยการทำลายศิลาจารึกคำสอนขงจื่อเก่าแก่ที่ติดตั้งอยู่ในโรงเรียนที่หงซิ่วฉวนสอนนั่นเอง ผลก็คือหงซิ่วฉวนถูกทางโรงเรียนไล่ออก ในฤดูใบไม้ผลิปีคริสตศักราช 1844 หงซิ่วฉวนชวนเฝิงหวินซานเพื่อนสนิทไปยังกุ้ยผิงกับกุ้ยเซียนในมณฑลกวางซีเพื่อเผยแพร่ศาสนาใหม่และหาสมาชิกของสมาคมต่อไป ระหว่างปีคริสตศักราช 1845 ถึง 1846 หงซิ่วฉวนเขียนหนังสือเผยแพร่ศาสนาตามความเข้าใจของตนหลายเรื่อง มีชื่อต่างๆ เช่น อนุสรณ์ว่าด้วยความหลุดพ้น อนุศาสตร์ว่าด้วยการปลุกโลกให้ตื่น เนื้อหาสำคัญตามข้อเขียนของหงก็ได้แก่ การประณามความทุกข์ทรมาน และความเสียหายร้ายแรงที่ผู้คนพากันยอมรับนับถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หงซิ่วฉวนระบุอย่างชัดเจนว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวได้แก่จักรพรรดิขุนนางเจ้าที่ดิน ซึ่งประชาชนจะต้องต่อสู้และทำลายให้จงได้ หงซิ่วฉวนกลับมากวางซีอีกครั้งหนึ่งเมื่อเดือนสิงหาคมปีคริสตศักราช 1847 ปรากฏว่าเฟิงหวินซานทำงานได้ผล สมาคมนับถือพระเจ้ามีสมาชิกเพิ่มมากขึ้น ส่วนใหญ่อยู่ตามบริเวณเขาจือจิงซานในกุ้ยผิง ในปีค.ศ. 1850 จักรพรรดิเต้ากวงสิ้นพระชนม์ราชโอรสขึ้นครองราชย์แทนส่งพระนามว่าเหวินกง มีชื่อราชการว่าเสียนฟง สมาชิกสมาคมนับถือพระเจ้ามีจำนวนมากถึง 10,000 คน จึงมีการฝึกฝนการสู้รบกัน และก็สร้างอาวุธเพื่อใช้ในสงครามอย่างแข็งขัน สมาชิกของสมาคมแพร่ขยายออกไปหลายๆท้องที่ โดยมีฐานที่มั่นอยู่ที่บริเวณภูเขาจือจิงซาน สมาชิกส่วนใหญ่เป็นชาวนาที่ยากจน ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม ปีค.ศ. 1850 สมาชิกมาชุมนุมกันที่หมู่บ้านจินเถียนตีนเขาจือจิงซาน แต่ละคนก็ได้นำเอาสิ่งของมีค่าของตนมาสมทบเป็นทุน กองทุนของสมาชิกเรียกว่าคลังสมบัติศักดิ์สิทธิ์ เป็นคลังสมบัติของส่วนรวม มีทั้งเงินทอง เสื้อผ้าและอาหาร ขณะเดียวกันก็มีการจัดตั้งหน่วยสู้รบขึ้น ประกอบด้วยนักรบทั้งชายและหญิง มีฐานะเท่าเทียมกัน มีการแยกค่ายระหว่างนักรบชายและค่ายนักรบหญิงออกจากกัน หงซิ่วฉวนได้วางระเบียบวินัยไว้อย่างเข้มงวดกวดขัน ห้ามทุจริตคอร์รัปชัน ห้ามสูบฝิ่น ห้ามสูบยาเส้น ข่มขืนผู้หญิงมีโทษถึงประหารชีวิต สมาชิกชายให้ตัดหางเปียซึ่งเป็นเครื่องหมายข้าทาสแมนจูทิ้ง ให้ไว้ผมยาวแทน กบฏที่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าไท่ผิงเทียนกัว หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่ากบฏผมยาว การชุมนุมกันตลอดจนมีการฝึกการสู้รบของคนจำนวนหมื่นนี้ ย่อมก่อให้เกิดกิตติศัพท์เลื่องลือไปไกลจนถึงราชสำนักแมนจู จนเป็นที่เพ่งเล็งของราชสำนักยิ่งกว่ากบฏพวกอื่น โดยที่เมื่อเสียนฟงเพิ่งครองราชย์ใหม่ๆ ก็ได้เรียกหลินเจ๋อซีขุนนางผู้สามารถกลับจากอีลี่พ้นโทษในประเทศกรณีปราบฝิ่นให้มารับหน้าที่ปราบกบฏที่กวางซีนี้ แต่หลินเจ๋อซีถึงแก่กรรมเสียก่อนที่จะเดินทางมาถึงบริเวณก่อการกบฏที่ภูเขาจือจิงซาน กองกำลังกองแรกที่รัฐบาลแมนจูส่งมาปราบเมื่อเดือนธันวาคมปีค.ศ. 1850 ก็ปรากฏว่าถูกนักรบสมาคมนับถือพระเจ้าโจมตีจนแตกพ่ายไป ตัวแม่ทัพเองถูกฆ่าตาย ถึงวันที่ 11 มกราคม ปีค.ศ. 1851 หงซิ่วฉวนมีอายุครบ 38 ปีพอดี หงซิ่วฉวนพร้อมด้วยผู้นำทั้งหลายก็มาชุมนุมกันที่หมู่บ้านจินเถียน มีเฟิ่งหวินซาน หยางซิ่วชิง เซียวเฉากุ้ย ซือตะไค วุ้ยจางหุย และคนอื่นๆ พร้อมด้วยสมาชิกสมาคมนับถือพระเจ้า มีจำนวนทั้งสิ้นถึง 30,000 คน หงซิ่วฉวนก็ได้ประกาศสถาปนาไท่ผิงเทียนกัว และตั้งตนเองเป็นกษัตริย์สวรรค์ จากนั้นก็เคลื่อนกำลังจากหมู่บ้านจินเถียนรุดหน้าไปตามบริเวณพรมแดนกวางซีกวางตงในฤดูใบไม้ร่วงปีเดียวกันก็มุ่งขึ้นเหนือยกทัพบุกตะลุยขึ้นไปเรื่อยๆ ทัพหน้าของกองทัพไท่ผิงสามารถยึดหยงอันเมืองสำคัญได้ในตอนปลายเดือนกันยายนปีคริสตศักราช 1851 ทำการริบทรัพย์เจ้าที่ดินหมดแล้วเรียกร้องชาวนาไม่ให้ชำระค่าเช่าแล้วตั้งยศและตำแหน่งบรรดาขุนพลคนสำคัญสำคัญ ให้หยางซิ่วชิงเป็นตงหวางเซียวเฉากุ้ยเป็นซีหวางฝงหวินชานเป็นหนานหวางวุ้ยจางหุยเป็นเป้ยหวางซือตะไข่เป็นยี่หวาง ในบรรดาหวางหรือเจ้าทั้งหมดนับว่ามีความสำคัญและฐานะรองลงมาจากเทียนหวางคือหงซิ่วฉวนเพียงคนเดียว เดือนกันยายนปีคริสตศักราช 1852 เป็นต้นมากองทัพไท่ผิงก็ได้สู้รบกับกองทหารรัฐบาลมาโดยตลอดมาหยุดยั้งที่หยงอันซึ่งมีการแต่งตั้งขุนพลคนสำคัญสำคัญทำการริบทรัพย์เจ้าที่ดินบังคับให้ส่งมอบเงินและข้าวแก่คลังศักดิ์สิทธิ์ของไท่ผิงแล้วยังประกาศใช้ปฏิทินใหม่เรียกว่าปฏิทินสวรรค์โดยถือเอาวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1852 เป็นวันเริ่มต้นปีที่ 1 ของอาณาจักรไท่ผิง ระหว่างนั้นกำลังทหารรัฐบาลก็ได้ปิดล้อมเมืองหยงอันไว้จนถึงเดือนเมษาปีคริสตศักราช 1852 กองทัพไท่ผิงก็ตีฝ่าวงล้อมของกองทหารรัฐบาลออกมาได้แล้วยกกำลังเข้าโจมตีกุ้ยหลินเมืองหลวงของกวางซีแต่ไม่มีปืนใหญ่จึงไม่สามารถถล่มกำแพงกุ้ยหลินให้ทลายลงได้ กองทัพไท่ผิงบุกขึ้นเหนือต่อโดยยกเข้ามณฑลหูหนานในการสู้รบกันหน้าประตูฉางซาเมืองหลวงของหูหนาน เฉียวเฉากุ้ยต้องเสียชีวิตกองทัพไท่ผิงพยายามโจมตีฉางซาอยู่2 เดือนเศษแต่ไม่สามารถพิชิตได้จึงหันมาบุกเมืองเอี้ยโจเมื่อยึดเมืองเอี้ยโจได้ก็ได้อาวุธปืนใหญ่และกระสุนจำนวนมาก จากนั้นกองทัพไท่ผิงก็บุกเข้ามณฑลหูเป่ยยึดอู่ชางเมืองหลวงของมณฑลได้ในกลางเดือนมกราคมปีคริสตศักราช 1853 กองทัพไท่ผิงมีกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วบัดนี้มีทหารทั้งสิ้นถึง 500,000 นาย ในเดือนกุมภาพันธ์ก็ยึดได้เมืองสำคัญ2เมืองบนฝั่งแม่น้ำฉางเจียงคือจิ้วเจียงกับอานชิงกองทัพไท่ผิงรุกประชิดหนานจิงเมืองสำคัญทางใต้ของแมนจูในวันที่ 8 มีนาคม หลังการสู้รบกับทหารรัฐบาลก็สามารถบุกเข้ายึดหนานจิงได้แล้วกองทัพไท่ผิงก็บุกต่อไปอย่างรวดเร็วยึดจินเจียงกับหยางโจวได้ในตอนต้นเดือนมีนาคมนั่นเอง ผู้นำไท่ผิงตกลงตั้งมั่นที่หนานจิงโดยสถาปนาหนานจิงเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรไท่ผิงเทียนกัว หงซิ่วฉวนในฐานะกษัตริย์สวรรค์เข้าเมืองหลวงของอาณาจักรไท่ผิงในวันที่ 29 มีนาคม ปีคริสตศักราช 1853 สวมมงกุฎทอง ฉลองพระองค์ลายมังกร ชาวเมืองหนานจิงเรียงรายกันต้อนรับมีจำนวนราว 100,000 เศษ การที่ผู้นำไท่ผิงมาตัดสินใจหยุดยั้งในการตั้งมั่นที่หนานจิงนี้ เป็นการตัดสินใจที่มีผลทางยุทธศาสตร์อย่างสำคัญยิ่ง เพราะเท่ากับชี้ขาดโชคชะตาของอาณาจักรไท่ผิงทั้งอาณาจักร โดยที่บัดนี้บรรดาผู้นำที่ถือกำเนิดและเติบโตขึ้นมาด้วยความยากจนในดินแดนทุรกันดารได้มาดำรงชีวิตอย่างเจ้าที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์จนถึงหรูหราฟุ่งเฟ้ออย่างที่ชีวิตและตระกูลของตนไม่เคยคิดฝันมาก่อน แต่น่าเสียดาย ที่ไม่พยายามสร้างฐานที่มั่นของตนให้เข้มแข็งมั่นคงเป็นปึกแผ่นขึ้นมา ดินแดนดังกล่าวเมื่อถูกกำลังทหารฝ่ายรัฐบาลโจมตีกลับ ก็มักหันไปเข้ากับฝ่ายรัฐบาลแมนจูโดยง่ายกำลังทหารฝ่ายรัฐบาลสามารถสร้างค่ายใหญ่ขึ้นทั้งสองฝั่งของแม่น้ำฉางเจียง เป็นภัยคุกคามหนานจิงเมืองหลวงของอาณาจักรไท่ผิงมาโดยตลอด จะอย่างไรก็ตามไท่ผิงยังไม่ยอมละทิ้งเป้าหมายดั้งเดิมของตน ซึ่งได้แก่การโค่นราชสำนักแมนจูที่หงซิ่วฉวน ถือว่าเป็นปีศาจร้ายมาทำลายอาณาจักรจีน หงซิ่วฉวนได้ส่งกองทัพแรกซึ่งมีกำลังทหาร 30,000 คนบุกภาคเหนือ โดยมุ่งพิชิตปักกิ่งเมืองหลวงของแมนจูให้จงได้ ผลปรากฏว่ากองทัพแรกที่บุกภาคเหนือซึ่งยกไปถึงเดือนพฤษภาคมปีคริสตศักราช 1853 ต้องประสบกับความล้มเหลว กองทัพที่2ของไท่ผิงที่ยกไปทางตะวันตกเคลื่อนทัพไปเดือนพฤษภาคมไล่ๆกับกองทัพแรกที่บุกภาคเหนือ กองทัพที่2ไม่ได้ประสบชะตากรรมอย่างกองทัพแรกสามารถสู้รบกับกองทหารฝ่ายรัฐบาลอย่างก้ำกึ่งกัน ต่างฝ่ายต่างผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะตลอดระยะเวลา3ปี ส่วนใหญ่เป็นการสู้รบเพื่อเข้ายึดครองอู่ฮั่น ในการสู้รบช่วงชิงอู่ฮั่นนี้เองที่ทำให้กำลังทหารไท่ผิงต้องเผชิญกับกำลังทหารฝ่ายรัฐบาลที่กลายมาเป็นศัตรูผู้เข้มแข็งที่สุดของตน โดยที่กำลังทหารรัฐบาลนี้ไม่ใช่กองกำลังทหารแมนจู8ธงที่เคยมีประสิทธิภาพในการสู้รบมาในอดีต หากแต่เป็นกองกำลังอาสาสมัครชาวจีนที่พวกเซินซื่อมณฑลหูหนานได้จัดตั้งขึ้นเพื่อทำการสู้รบกับกำลังทหารฝ่ายไท่ผิงโดยเฉพาะ กำลังอาสาสมัครที่ว่านี้ที่มีชื่อเสียงที่สุดได้แก่กองทัพหูหนานซึ่งแม่ทัพคนสำคัญคือเจิ้งกัวฟาน เจิ้งกัวฟานเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ของราชสำนักแมนจูมีตำแหน่งเป็นรองเสนาบดีกระทรวงพิธีการเป็นสาวกขงจื้อผู้ยึดมั่นในคำสอนอย่างเคร่งครัดเกลียดชังกบฏไท่ผิงที่ทำลายศิลาจารึกคำสอนขงจื้ออย่างเข้ากระดูกดำ เจิ้งกัวฟานได้รับแต่งตั้งให้ทำหน้าที่จัดตั้งพวกอาสาสมัครในมณฑลหูหนานเพื่อต่อต้านไท่ผิง และก็ทำการฝึกอบรมการสู้รบจนมีความชำนาญแล้วก่อตั้งขึ้นเป็นกองทัพเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีคริสตศักราช 1853 กองทัพนี้ได้รับความช่วยเหลือด้านการเงินจากพวกเซิงซื่อซึ่งก็คือชนชั้นปกครองของมณฑลหูหนานนั่นเอง หลังจากที่กบฏไท่ผิงได้สู้รบมาตลอดระยะเวลา 3 ปี ซึ่งส่วนใหญ่ประสบชัยชนะ ถึงปีคริสตศักราช 1856 ไท่ผิงก็ประสบความสำเร็จสูงสุดทางการทหาร ได้เข้ายึดครองดินแดนด้านตะวันออกของมณฑลหูเป่ย ดินแดนส่วนใหญ่ของมณฑลเจียงซีกับอานฮุย ซึ่งสองมณฑลนี้ได้ชื่อว่ามั่งคั่งที่สุดและสำคัญที่สุดของอาณาจักร ความขัดแย้งแตกแยกกันภายในระหว่างผู้นำของไท่ผิง ต้นตอของความแตกแยกที่เป็นตัวการสำคัญก็คือ หยางซิ่วชิง ซึ่งกุมอำนาจสูงสุดทั้งทางทหารและการเมือง เท่ากับดำรงตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ และอัครมหาเสนาบดีควบคู่กัน ขณะเดียวกัน หยางซิ่วชิงก็มีความทะเยอทะยานที่จะมีฐานะและความสำคัญ เทียบเท่าหงซิ่วฉวน ผู้ดำรงตำแหน่งกษัตริย์สวรรค์ ในตอนที่หยางซิ่วชิง โจมตีค่ายใหญ่ใต้ของฝ่ายรัฐบาลแตกนั้น ก็มีความกำเริบขึ้น ถึงขนาดเรียกร้องทำนองบังคับให้หงซิ่วฉวน ตั้งให้ตนเป็นว่านซุย ซึ่งเป็นคำเรียกยกย่องยังกษัตริย์ หรือจักรพรรดิของจีน ขณะเดียวกันก็ให้ตั้งบุตรชายของตนเป็นว่านซุยด้วย เพื่อที่จะได้สืบต่อความเป็นกษัตริย์ของตนต่อๆกันไปไม่สิ้นสุด หงซิ่วฉวนย่อมอ่านเจตนาของหยางซิ่วชิงออก แต่ยังไม่อาจทำอะไรออกนอกหน้า เพราะหยางซิ่วชิงกุมอำนาจสูงสุดอยู่ จึงทำเป็นว่าตกลง โดยจะตั้งหยางซิ่วชิงให้เป็นว่านซุย ในวันเกิดของหยางที่จะถึงคือวันที่ 23 กันยายน ปีคริสตศักราช 1856 แล้วหงซิ่วฉวนก็ลอบส่งหนังสือไปถึงหวุยจางฮุยกับซื่อต้าไข่ให้รีบกลับมาเมืองหลวง เพื่อกำจัดหยางซิ่วชิงเสีย วุยจางฮุยก็มีความทะเยอทะยานที่จะเป็นใหญ่ขึ้นมาแทนหยางซิ่วชิง จึงลอบนำทหารของตน 3,000 คน กลับมาในเมืองหลวงในตอนกลางคืนของวันที่ 1 กันยายน พอย่ำรุ่งก็นำกำลังทหารของตนบุกวังของหยางซิ่วชิง แล้วฆ่าหยางซิ่วชิง ลูกเมียญาติพี่น้องตลอดจนทหารของหยางซิ่วชิงทั้งหมด ปรากฏว่าซากศพกองพะเนินเลือดนองไปทั้งวัง ทหารของหยางซิ่วชิงหนีรอดไปได้ก็มี ซึ่งวุยจางฮุยไม่ยอมลดละ สั่งทหารของตนตามล่าและฆ่าให้หมด ภายในช่วงเวลา2 เดือนเศษ ทหารของหยางซิ่วชิงถูกฆ่าตายทั้งสิ้น 20,000 คน ครั้นเมื่อวุยจางฮุยขึ้นกุมอำนาจ กลับปรากฏว่าโหดร้ายทารุณยิ่งกว่าหยางซิ่วชิงเสียอีก มีผู้ไม่พอใจกันมาก ยิ่งไปกว่านี้วุยจางฮุยยังวางแผนที่จะสังหารซือตาไข่ซึ่งเป็นแม่ทัพที่สามารถที่สุดของไท่ผิงอีกคนหนึ่งด้วย ซือตาไครู้ตัวจึงรีบหนีออกไปจากเมืองหลวงในตอนกลางคืน ปรากฏว่าในคืนนั้นเองวุยจางฮุยก็ได้ส่งกำลังทหารของตนบุกวังของซือตาไคแม้ว่าจะไม่พบตัวก็ได้ฆ่าลูกเมียญาติพี่น้องของซือตาไคจนหมด แล้วส่งทหารของตนออกติดตามเพื่อสังหารซือตาไคให้จงได้ซือตาไคหนีไปหนิงกัวมณฑลอานฮุยส่องสุมกำลังจนได้ทหารจำนวนมาก เตรียมตัวกลับมาแก้แค้นวุยจางฮุยต่อไป แต่วุยจางฮุยก็อยู่ในอำนาจได้ไม่นาน เพราะหงซิ่วฉวนเองไม่ไว้วางใจ หงซิ่วฉวนสั่งกองทหารที่ยังภักดีต่อตนให้จับกลุ่มวุยจางฮุยรวมทั้งกองทหารของวุยจางฮุยแล้วทำการสังหารจนหมดสิ้นขณะนั้นสันนิษฐานกันว่าหงซิ่วฉวนเองคงจะอยู่ในสภาพจิตไม่ปกติเป็นโรคหวาดระแวงผู้คนไปหมดทุกคน เมื่อซื่อทะไคเดินทางกลับมาถึงเมืองหลวงของไท่ผิงในเดือนพฤศจิกายนปีค.ศ. 1856 โดยที่ประชาชนทั่วไปในเมืองหลวงพากันแสดงความชื่นชมยินดียกย่องซื่อทะไคเหมือนวีรบุรุษที่มากอบกู้อาณาจักรไท่ผิงหงซิ่วฉวนก็เลยไม่ไว้วางใจซื่อทะไคขึ้นมาอีกหนึ่งคน ถึงขนาดตั้งพี่ชายของตนสองคนให้มีอำนาจกำกับซื่อทะไคในการบริหารไท่ผิงซึ่งได้แก่หงเหลินฟ้าหรือเจ้าอันกับหงเหลินตาหรือเจ้าฝูโดยที่พี่ชายทั้งสองคนของเทียนหวางไม่มีความสามารถและก็มีความประพฤติเลวทรามมีความละโมบซื่อตะไคทนไม่ได้ก็เลยคิดแยกตัวออกจากกษัตริย์สวรรค์ ถึงเดือนพฤษภาคมปีค.ศ. 1857 ซื่อตะไคอ้างว่า หงซิ่วฉวนหรือกษัตริย์สวรรค์เป็นผู้ที่มีนิสัยขี้ระแวงและขี้ริษยา จึงออกมาเสียจากเมืองหลวงโดยนำกำลังทหารของตนออกจากเทียนจิงไปโดยเปิดเผย โดยที่กำลังทหารภายใต้บังคับบัญชาของซื่อตะไคเป็นทหารที่ดีที่สุดของไท่ผิงผลก็คือไท่ผิงต้องอ่อนแอลงอย่างมาก อย่างไรก็ดีแม้ว่ากำลังทหารของซื่อตะไคจะมีถึง 200,000 และก็ทำการสู้รบกับทหารรัฐบาลมาในระหว่างทางด้วยแต่เนื่องจากซื่อตะไคไม่มีจุดหมายปลายทางในการเดินทัพจึงจะมีทหารจำนวนมากก็เท่ากับจำนวนน้อยเพราะในที่สุดก็เกิดแตกแยกกันเมื่อถึงกวางซีในปีค.ศ. 1860 ทหารส่วนใหญ่ทั้งนายทหารและพลทหารก็แยกตัวออกมาจากซื่อตะไคกลับไปหาหงซิ่วฉวนโดยเป็นกำลังหลักให้หงซิ่วฉวนในการสู้รบกับทหารรัฐบาลต่อไป ส่วนซื่อตะไคก็ได้นำทหารไม่กี่หมื่นที่ยังภักดีต่อตนมุ่งหน้าไปยังเสฉวนเพื่อตั้งตัวเป็นกษัตริย์ที่นั่น ในเดือนพฤษภาคมปีค.ศ. 1863 ซื่อตะไคนำทหารของตนเดินทางจากหยุนหนานข้ามแม่น้ำจินซารีบรุดไปถึงแม่น้ำต้าตูเพื่อข้ามแม่น้ำนี้เข้าเสฉวนต่อไป แต่ซื่อตะไคต้องมาจนมุมเพราะมีกำลังทหารฝ่ายรัฐบาลรออยู่แล้วข้างหน้าและก็มีทหารรัฐบาลตามมาติดๆข้างหลังด้วยผลที่สุดซื่อตะไคยอมมอบตัวซึ่งก็ถูกจับประหารชีวิตพร้อมทั้งบุตรชาย ส่วนกำลังทหารของซื่อตะไคถูกล้อมฆ่าในบริเวณแม่น้ำต้าตูจนตายหมดในเดือนมิถุนายนปีค.ศ. 1853 นั่นเอง จากความขัดแย้งจนถึงแตกแยกกันในระหว่างผู้นำของไท่ผิงในที่สุดก็เหลือหงซิ่วฉวนหรือกษัตริย์สวรรค์แต่องค์เดียวที่ยังคงเป็นประมุขของไท่ผิงอยู่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ